โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี วาย Channel นะฮะ วันนี้มาแปลกนิดนึงนะฮะจะมาเล่น ROV แล้วกันนะฮะ ก็จะมาสอนเอ่อไม่ใช่สอนสิจะมาแนะนำแล้วก็จะมาเล่นให้ดูดีกว่านะว่า เอ่อลินดิสเนี่ยเวลาเขาปรับใหม่แล้วเนี่ยมันน่าเล่นแค่ไหนนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลย ลินดิสปรับใหม่เนี่ยจะโกงนิดนึงฮะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยลินดิสเป็นตัวที่แบบค่อนข้าง mobility ต่ำนะฮะแต่ว่ามันมีข้อดีตรงนี้ว่ามันวิ่งผ่านพุ่มแล้วมันวิ่งเร็วนะฮะ แต่ว่านะฮะหลังจากปรับใหม่เนี่ย ulti ของลินดิสเนี่ย โอ้โหสามารถพุ่งได้ด้วยนะ ก็ มันก็ถามว่าโกงไหมมันก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่หรอกผมคิดว่ามันก็ปรับสมดุลฮีโร่นะเพราะว่าลินดิสเนี่ยเป็นฮีโร่ carry นะฮะที่ค่อนข้างขาตายนิดนึงนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีพุ่มเนี่ยลินดิสแทบจะไม่มี อ่า skill ใดๆที่สามารถหลบศัตรูได้เลยนะครับก็ คลิปนี้เนี่ยจะมาเล่นให้ดูนะว่าลินดิสที่ปรับใหม่แล้วพุ่งได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเคทีมเราก็ครบนะครับครบทุกตำแหน่งนะเดี๋ยวผมว่ามีหน้าน่าจะมาโรมมิ่งหน่อยนะ โอเค แล้วก็แอสทริดอีกตัวหนึ่งฮะที่ปรับใหม่ก็ค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับทีมเราก็มีแอสทริดเหมือนกันนะเป็นเพื่อนผมเล่นนะฮะ แอสทริดปรับใหม่เนี่ย จะบอกว่าตอนปาดเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเลือดเหลือนิดเดียวนะแล้วคุณปาดโดนแบบ สี่ห้าคนเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มหลอดเลยนะมันดูดเลือดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถือว่าโกงนิดนึงนะฮะ ก็วันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะลินดิสละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ลินดิสตอนนี้เราดูฝั่งตรงข้ามนะฮะ ฝั่งตรงข้ามที่เราต้องระวังเลยเนี่ยก็คือลิงนะฮะ ลิงและฟลอเรนติโนนะที่เราต้องระวัง ตัวอื่นก็ธรรมดาธรรมดานะฮะเราสามารถฆ่าได้หมดเลยเพราะว่า ฝั่งเขาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะฮะ ลินดิสเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องมีของมากก็สามารถฆ่าได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม โอเค มาแล้วนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะเราต้องอัพ skill สองนะครับลินดิส skill สองเนี่ยมันจะมีสอง stack เพื่อนเห็นไหม อ่าเราอัพไปก่อน stack มันก็จะเพิ่มมาสอง stack ทันทีนะฮะเราสามารถใช้ได้สองครั้งเนาะ การฟาร์มเนี่ยผมจะเริ่มจาก blue ไป red นะฮะเพราะว่ามังกรเล็กเอ้ยเพราะว่ามังกรใหญ่เนี่ยอยู่เลนล่างนะฮะเราจะไปจบเลนล่างนะฮะ เวลาฟาร์มลินดิสเนี่ยวาง trap ไว้รอเลยนะฮะเพราะว่า blue เกิดมาปุ๊บ trap เราจะได้ระเบิดทันทีเนาะประมาณนี้เลย โอเค นะฮะระเบิดทันที ตอนนี้ครับ <laughs> สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นแปลกๆอะรู้สึกกระตุกกระตุกนะฮะ เดี๋ยวผมปรับ มาใช้สัญญาณโทรศัพท์ดีกว่านะฮะ โอเคแป๊บนึง โอเคครับ เวลาเล่น ROV เนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้สัญญาณ สี่จี มากกว่าสัญญาณ Wi-Fi นะ เพราะมันจะเสถียรกว่าเนาะ Wi-Fi มันอาจจะแรงกว่าก็จริงนะฮะ แต่ว่า สี่จี เนี่ยมันจะเสถียรกว่านะครับ โอเคนะฮะ เราจะรีบฟาร์มนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ดู มีหน้าน่าจะไหวอยู่เนาะ มีหน้าก็ปรับใหม่ก็ค่อนข้างอึดเหมือนกัน แต่เลนบนมีสองตัวผมว่ามีหน้าน่าจะยื้อได้อยู่นะ โอเค เราจะรีบฟาร์มให้สี่นะฮะ จริงๆ mage เนี่ย เคลียร์ wave แรกเสร็จนี่ควรลงล่างเลยนะฮะ ไม่ควรยืนแช่เลนนะครับ เพราะว่า wave แรกเสร็จปุ๊บ ถ้า mage ลงไปกดล่างเนี่ย เลนล่างฝั่งเขาจะเล่นลำบากมากนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถ tag กลางได้ด้วย แล้วเราก็นั่นแหละฮะ ถ้าเราได้ tag กลางนะฮะ เราก็จะเวลสี่ไวขึ้นนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราเล่นโหมดธรรมดาเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เป็นจะแนะนำวิธีการเล่นที่ มันถูกต้องมากกว่านะฮะ โอเค เราสี่แล้ว เรามาดูกันว่าไฮเตะจะรอดไหม โอเค ไป ไม่รอดนะฮะ น่าจะเรียบร้อย เฮ้ย รอดได้ไงวะ โอเค ไม่เป็นไร เราไล่นะ จริงๆ เมื่อกี้ผมน่าจะวิ่งเข้าพุ่มเนาะ ไม่เป็นไร ผมว่ามันน่าจะมากันกลางนั่นไง มาละ เรียบร้อยครับ ไฮเตะ นะ ประมาณนี้เลย โอเค ผมว่ารอด น่าจะรอดนะ โอเค ทีเนี้ยเราก็ไปฟาร์มต่อ เอ้ย ทีนี้เราก็กลับบ้านนะ <laughs> ฟาร์มต่อทำไม โอเคฮะ กลับบ้านเรียบร้อยแล้วเราก็ฟาร์มต่อนะฮะ การเล่นป่าที่ดีเนี่ยนะฮะ เราควรจะเงินนำอันดับหนึ่งนะฮะ ดูครับ เงินเราต้องขึ้นอันดับหนึ่ง ถ้าเราเงินไม่อยู่อันดับหนึ่งเราไม่สามารถฆ่าใครได้เลยนะ เราจะเป็นตัวที่กระโปงมากๆนะ ฆ่าใครก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มให้เสร็จแล้วเราจะขึ้นบนแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้เลนล่างก็ไหว น่าจะชิวๆนะเกมนี้ โอเค มีหน้าน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวผมจะลงไปกดล่างเลยกว่า จะได้เอามังกรต่อเนาะ โอเคครับ นี่ฮะ เวลาเล่นลินดิสนะฮะ ปรับใหม่เนี่ย ท่านผู้ชมดู ตรงนี้นะฮะ มันจะมี stack อยู่ข้างล่างสาม stack นะฮะ เราตี creep หรือตีฮีโร่เนี่ย เราจะได้ stack เพิ่มนะครับ stack เนี่ยคืออะไร คือการที่เราเก็บแล้วเราเอาไว้ใช้เนี่ยกับ ulti นะฮะ ตอนลองดูตอนที่ผมพุ่งนะ ปุ๊บ เห็นไหม เก็บไว้สาม stack เวลาพุ่งเนี่ย มันจะมีวิญญาณออกมาสามตัวนะฮะ ไปชน โอ้ย ลิงแวบๆ ลิงน่าจะวับกลับแล้วเนี่ย นั่นแหละฮะ เวลาเราเก็บ stack ครบสาม stack เราพุ่งเนี่ย มันจะมีวิญญาณออกมาสามตัวนะ ซึ่งแรงกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ โอเค จังหวะนี้เราต้องเอามังกรนะ เพราะว่าป่าเขาวับกลับบ้านนะฮะ ไม่ยากครับการเล่นป่าเป็นอะไรที่ฝึกไม่ยากแต่ว่าเราต้องเข้าใจ ตัวฮีโร่ที่เราเล่นก่อนนะฮะ โอเค ไลเตะน่าจะอืม ได้ไหมไม่ได้โอเค ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ กฎของการเล่นป่าเนี่ยก็คือเดินผ่านอะไรก็คือยิงให้หมดนะฮะ ผ่าน creep ก็ยิง ผ่านป่าก็ยิงป่านะฮะ ตอนนี้เกมค่อนข้างนำแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบชิวๆไม่ได้แบบรีบร้อนอะไรโอเคฟลอเรนติโนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารีบฟาร์มแล้วเราขึ้นไปช่วยฟลอเรนติโนก่อนนะฮะเอ้ยรีบไปฆ่าฟลอเรนติโนนะฮะ ไปช่วยมีน่าพูดผิด โอเคบนมีสอง mage มันก็มาพอดี จังหวะนี้น่าจะได้นะโอ้ยมีน่ามีน่าน่าจะเข้านะฮะถ้าถ้าเห็นผมมาแล้วมีน่าน่าจะเดินเข้าไปเลยโอเคไม่เป็นไรได้ได้อยู่ จังหวะนี้น่าจะเอาเอ่อฟลอเรนติโนนะครับบางกว่า อือหือไม่ได้ เสียดายนะไม่เป็นไร โอเคได้ลิงแทนผมว่าได้ลิงชัวร์ เรามีแข่งเพื่อการนี้นั่นไง เห็นไหมมันก็ไปทุบเพื่อนมันแทนเอ้ยมันไปทุบเพื่อนเราแทนไม่เป็นไร เราก็ได้ลิงนะเพื่อนแล้วก็เพื่อนเราไม่ตายด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้เราก็เข้าไปเวทป่านะ ถ้ามีป่าฝั่งเขาเราก็ฆ่าให้หมดเลย ไม่ยากใช่ไหมครับการเล่นลินดิสป่า ดูซิมีตัวไหนโผล่มาไหม มวยไปนิ่งๆนะ เอ้ยไม่ใช่มวยโอ้ยไฮยาเตะนี่หว่าผมนี่ตาไม่ดีเนี่ย ล่างแตกนะครับล่าง เพื่อนเราไม่ลงล่างเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์เลสแล้วเรา ไปบวกกับฟลอเรนติโนนะฮะ เพื่อนๆดูครับฟาร์มเร็วมากเลยนะตีธรรมดาก็แรงละ อืมฟลอเรนโดนฆ่าละ หรือยังหรือเปล่านั่นไง ก็ว่าทำไมยังไม่โดนฆ่านะฮะ เห็นไหมครับฟลอเรนติโนที่เป็น fighter เนี่ย เป็นตัวที่ค่อนข้างมีเลือดเยอะนะฮะ โดนเราซึ่งแค่เวลสิบเองของก็ยังไม่เยอะยิงแป๊บๆก็ตายแล้วนะฮะ เมื่อกี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาเลือดน้อยด้วยแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลินดิสเป็น carry ป่าที่ยิงแรงพอตัวนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อย แค่นี้ผมว่าเราก็คุมเกมได้นะ เราก็ใช้เทคนิค snowball ไปเรื่อยนะฮะ พอเราคุมเกมเนี่ยเราทำอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างหนึ่งที่อย่าลืมเลยก็คือลินดิสเนี่ย หรือเป็นตัวป่าตัวไหนก็ตามเนี่ยเราต้องเงินนำอันดับหนึ่งเขานะครับซึ่งตอนนี้ก็แน่นอนนำอยู่แล้ว ดูจากเวลเราต้องนำเขาสามเวลนะฮะเราถึงจะฆ่าเขาได้นะ ตอนนี้ก็ชิวๆเลย เป็น เขาเรียกว่าอะไรเราสามารถฆ่าได้ทางเกมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวถ้าได้บนเสร็จเราก็ปล่อยให้เพื่อนได้ไปเลยครับเราจะลงไปดูกลางนะฮะ โอเคเจอป่าก็ต้องยิงนะฮะ ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ โอเคล่างมีปัญหาละ ลินดิสเนี่ยข้อดีคือวิ่งเร็วนะฮะ เราเข้าพุ่มปุ๊บนั่นไง เรียบร้อยวาเลนติโนปาดอกไม่โดนก็ตายนะวาเลนติโนถึงปาโดนมันก็ตายอยู่ดีนะฮะได้อีกตัวหนึ่งครับ โอเค เห็นไหมฮะตีแรงมากเลยนะครับ เป็น carry ที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวแล้วก็มี ability ครับตัวนี้ เห็นไหมฮะเดินผ่านอะไรยิงให้หมดนะครับ จังหวะนี้เข้าไปป่าฝั่งเขานะฮะเพราะว่าลิงตายแล้วก็ไปเวทให้หมดเลย โอเค เกมเป็นของเราแล้วครับเราทำอะไรก็ได้นะฮะสำคัญเลยคือแท็บเราสามารถวางได้นะ วางไว้เผื่อใครเดินผ่านเราจะได้เห็น เนี่ย ได้ไหมได้โอเค มอทอสนะฮะน่าจะเรียบร้อย พุ่งปุ๊บนั่นฮะโอ้โหแรงมากเลยเนี่ย พุ่งทีเดียวมอทอสแตกเลยนะฮะ มอทอสที่เป็น fighter ที่ค่อนข้างหนานะฮะ ไฮเตะเรียบร้อยไหม เรียบร้อย โอ้โหอะไรวะเกือบตาย <laughs> หิวจัดนะฮะ อุ้ยไฮเตะเขาเงินนำเพื่อนเลยนี่หว่าไม่น่าเหรอหนา ตัวไหนที่เงินเยอะๆเนี่ยคือเราจะค่อนข้างใช้เวลาในการฆ่านิดนึงนะครับ โอเคเฮ้ย โอ้โห โรมมิ่งผมอยู่ไหนเนี่ย มีหน้านะครับจริงๆมีหน้าเนี่ยต้องเดินโรมมิ่งนะโรมมิ่งคืออะไร ไม่ควรเดินแยกเลนไปคนเดียวอย่างนี้นะมีหน้านี่คือต้องเดินตามป่าไม่ก็เดินตาม carry นะครับเป็น support คือเขาเรียกว่าโรมมิ่งนะฮะ โอเคจังหวะนี้เรียบร้อยไปหนึ่ง ตาย คือเจอใครก็ได้ครับตอนนี้ แต่ถ้าเจอลิงก็ต้อง ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะฮะในการหลบหลีก แต่ว่า damage เราเยอะกว่าอยู่แล้วครับอย่าไปกลัวเลย โอเคแต่เรา วาง trap ไว้นะฮะถ้าเกิดใครเดินมาเราจะเห็นนะฮะเทคนิคนี้ไม่ยากเลยเล่นดิสเห็นไหมผมวาง trap ไว้สอง trap แล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นถ้าเกิดว่ามันมีคนเดินมาเราก็รู้นะครับ ประมาณนี้เลย trap เนี่ยไม่ได้มีไว้วางให้คนแบบว่า ให้ให้รู้ว่าคนมาเฉยนะมันแรงนะเพื่อนเนี่ยเรียบร้อยเลยโอ้โห ยิงธรรมดาฮะดูดู trap ผมวาง trap ไว้ระเบิด ตู้มเห็นไหมฮะ trap เนี่ยมันแรงเหมือนกันนะถ้าวางให้เป็นอ่ะเราต้องวางล่วงหน้าเขาประมาณ สองสามเก้านะฮะแล้วเขาจะถึงเดินไปเหยียบนะฮะ ถ้าวางอย่างนี้นี่คือไม่โดนนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบ หลากหลายดีอะวางไว้ให้รู้ว่าเขามาหรือว่าจะวางไว้เพื่อเป็นกับดักเขาก็ได้นะฮะ โอเค ไม่ยากนะเกมนี้ น่าจะชิวๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองดูนะว่ามีตัวไหนแหลมบ้างนะฮะ เปิด skill หนึ่งไว้นะฮะลินดิสจะไม่กลัวตัวที่หายตัวได้เลยฮะ เมื่อกี้เห็นไหมลิงหายตัวมาผมเห็นเลยนะ skill หนึ่งลินดิสเห็นทุกอย่างนะฮะ มอทอสผมว่าผมฆ่าได้อะมาดิ มาดิ มาดิ เออ เห็นนะ เห็นไหมครับ แต่ก็ต้องแลกกับเลือดนิดนึงนะ เพราะว่าเราแพ้พวกตัวตีใกล้อย่างนี้แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะลินดิสสามารถเก็บได้หมด แล้วเราก็รีบจบเลยฮะ เล่นเกมอย่าไปยื้อนะครับ จบได้คนจบนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม เล่นไม่ยากใช่ไหมฮะลินดิสปรับใหม่เนี่ย ถือว่าน่าเล่นพอสมควรนะสำหรับซีซั่นนี้นะฮะ ถ้าใครจะลง rank ผมว่าหยิบมาลงได้ครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูสถิติกันนะฮะ แน่นอนอยู่แล้วครับ เอ็ม วี พี ครับ ค่าขนาดนี้ฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ